สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะขอกล่าวสารแห่งแสงนะคะ เมื่อคุณถูกทดสอบคุณจะแก้ไขอย่างไร ความท้าทายเกิดขึ้นได้เสมอ และตลอดเวลาของเราสตาร์ซีดและ Lightworker การถูกทดสอบต่างๆ บางทีก็เป็นการเรียนรู้ บางทีก็เพื่อแค่ให้คุณสังเกตในสิ่งที่เกิดขึ้น และก้าวข้ามผ่านไปให้ได้ คุณหลายคนกำลังถูกทดสอบทั้งด้านมืดและด้านสว่าง ไม่ว่าจะเป็นจากคู่ชีวิต พ่อ แม่ หรือญาติพี่น้อง เพื่อนๆ หรือบุคคลที่คุณไม่รู้จัก ล้วนเป็นบททดสอบที่เข้ามาให้คุณได้เรียนรู้ แก้ไข เข้าใจ และให้อภัย การใช้ความอดทน แล้วก้าวข้ามไปสู่ความรัก ด้วยหัวใจและจิตวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ ที่ทรงพลังของตัวคุณเอง ส่งความรัก แสงสว่าง และพร อันเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ และนำความรู้สึกของคุณกลับเข้ามาสู่ความรัก มอบพลังแห่งรักนี้ออกไปให้กับทุกสรรพสิ่ง และทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณ ด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง และแข็งแกร่ง อภัยให้กับทุกสรรพสิ่ง และตัวเอง พร้อมที่จะเรียนรู้และยอมรับ ความรักคือความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าสถานการณ์จะดี หรือเลวร้ายแค่ไหน มันเป็นเรื่องยากสำหรับบุคคลที่มีความอ่อนแอที่จะก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้ อย่าได้กังวลทุกอย่างที่เกิดขึ้น ล้วนเป็นบทละครมายาที่ลงมาเล่นเพื่อการเรียนรู้ ประสบการณ์แต่ละอย่างที่เกิดขึ้น ล้วนเป็นบททดสอบ เพื่อให้คุณให้อภัย และกล่าวคำขอบคุณออกไป และก้าวข้ามผ่านไปได้ด้วยความรักที่คุณมีในหัวใจอันยิ่งใหญ่ไร้ขีดจำกัด คุณจะพบว่าสิ่งเหล่านี้นำไปสู่ความสุข ความสันติที่ยอดเยี่ยมเพื่อตัวคุณเองและผู้คนรอบข้างเสมอ ด้วยรัก ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ